สำหรับตัว คาดเราก็ทำ center ให้ตามตัวรถครับ น้ำหนักนะครับอยู่ที่50กิโลครับซึ่งไม่ได้หนักเกินที่ตัวรถเขารับได้ครับ ลูกค้าที่สั่งซื้อมาช่วงหลังๆนะครับบางท่านผมก็ไม่ได้รับนะครับเพราะว่างานที่โรงงานเยอะมากครับ ผมก็ทำไม่ทันนะครับผมก็เคยลงคลิปบอกแล้วครับว่า ถ้าใครจะสั่งซื้อให้ วางแผนสั่งซื้อล่วงหน้าไว้ก่อนอันนี้นาไม่ได้ไถรอบแรกนะครับ ไม่ได้ไถฮุดเนาะ ไม่ได้ไถฮุดรอบแรกนะครับไถวางคาดเอาเลยครับรอบ2ลูกค้ามาวางคาดอีกแน่นอนครับเนียนสวยกว่านี้แน่นอนครับ อันนี้คือรอบแรก สวัสดีครับอยู่กับอู่ช่างเอ็มคาดติดรถไถครับวันนี้ก็จัดส่งลูกค้านะครับท่านที่3ครับเป็นคุณพ่อบุญเกิดครับอยู่ที่บ้านพันมูลนะครับตำบลดงกลางอำเภอจตุจังหวัดร้อยเอ็ดครับก็ วันนี้ก็จัดส่ง3ท่านนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ ติดผานพวนนะครับ L5018 นะครับ SP ตัวนี้ผาน DH 246F นะครับนี่ครับก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับการติดตั้งคือไม่ยากเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คุณพ่อก็ มีเพิ่มเติมในส่วนของ แต่งใบด้านหน้านะครับคุณพ่อก็อยากจะให้แต่งใบด้านหน้าอยากจะให้ดันแล้วมันเบารถนะครับ ก็คุณพ่อน่าจะดูคลิปผมเนาะผมก็แต่งของผมเหมือนกันนะครับแต่งใบด้านหน้าก็คือผมจะลองเหล็กเพลานะครับใต้ใบมีด3หุนนะครับก็วันนี้เดี๋ยวมาแต่งให้กับคุณพ่อแล้วก็จะได้ไปทดลองตัวคาดด้วยแล้วก็ตัวผานด้านหน้าด้วยนะครับสำหรับคาดของเรานะครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคาดจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับนี่ คาดจะไม่ได้กดลงหาพื้นเลยนะครับนี่มันจะลอยอยู่ประมาณนี้ครับ ทำไมถึงลอยประมาณนี้เพราะว่าเวลาเราไถเนี่ยผานมันลงหาพื้น นะครับผานมันเข้าดินนะครับตัวคาดมันก็จะกดเพิ่มนะครับตัวนี้ก็จะไม่ได้กดแบบคูณ2นะไม่ได้กดคูณ2เลยก็คือกดตามน้ำหนักของผานที่ลงหาพื้นนะครับเพราะว่าเราตั้ง center ขามาแบบนี้ครับ คาดตัวนี้ก็จะเป็นตัวเหล็กรางหน้า3นิ้วซึ่งเหล็กรางเนี่ยเราก็ซับดามให้แบบนี้ครับนี่ ครับด้านล่างนะครับตำแหน่งที่โค้งรับโค้งเนี่ยเราก็ดามให้เพื่อความแข็งแรงครับในส่วนตัวนี้ก็คือมาขันน็อตล็อกได้เลยนะครับขันน็อตล็อกได้เลยตัวคาดของเราก็จะมีรูปรับระดับอยู่3รู ครับวันนี้ก็จะได้ไปทดลองไถให้กับพี่น้องได้ดูกันว่า ไถติดคาดเป็นยังไงนะครับคุณพ่อก็เป็นมือใหม่นะครับรถก็ใหม่นะครับผานเนี่ย ปกติเป็นผาน6นะครับคุณพ่อก็มาแปลงเป็นผาน5คุณพ่อก็โทรหาผมว่า ช่างผมสั่งคาดไปแล้วนะครับตอนผมสั่งเป็นผาน6พอ ลูกค้าเปลี่ยนโคกเปลี่ยนอะไรใหม่นี่คุณพ่อนี่ครับคุณพ่อก็ แต่งรถสวยๆเลยนะครับสุดยอดนะครับก็คุณพ่อกลัวติดตั้งไม่ได้ก็โทรหาผมว่าผาน6นะครับช่างก็มาเปลี่ยนเป็นผาน5ครับให้ดูเลยครับผาน6ผาน5ติดตั้งได้นะครับ ไม่ติดปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนเขาก็จะเปลี่ยนแค่คกตรงกลางผานบ้องกลางผานใหม่แต่โครงผานเนี่ยเขาก็ใช้เป็นตัวเดิมนะครับตัวคาดของเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับการติดตั้งคาดนะครับแรกที่ผมส่งคาดไปเนี่ยอย่าเพิ่งดึงคาดออกนะครับ คาดมันจะพับอยู่นะครับให้เรายกคาดขึ้นวางบนผานไถนะครับอย่าเพิ่งยืดออกแบบนี้นะให้ยกคาดวางบนผานไถจากนั้นก็ใส่ประกับล็อก แบบนี้เลยนะครับนี่ซ้ายขวาก็สามารถร้อยน็อตขึ้นมาหาตัวคาดด้านบนนะครับน็อตที่ให้ไปก็มีฝั่งละ4ตัวนะครับอย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าช่างให้น็อตเกินมาหรือเปล่านะครับผมจะให้น็อตฝั่งละ4ตัวไปก็คือขันตัวแรกลงไปก่อนครับขันตัวแรกลงไปก่อนให้แน่น ทั้งสองฝั่งหน้าหลังเลยนะครับทั้งหมดเลยจากนั้นก็พอแน่นเสร็จก็เอาตัวที่2ขันบีบลงไปอีกครับเพื่อจะไม่ให้มันคลายตัวนะครับเพื่อจะให้การล็อกของตัวคาดเนี่ยอยู่ดีนะครับ ตัวนี้ตัวล็อกคาดนะครับก็เหมือนกับตัวปรับระดับก็จะมีน็อตอยู่ฝั่งละ2ตัวเหมือนกันครับ ลักษณะคาดก็จะเป็นแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะได้พาพ่อไปทดลองไถดูแล้วก็ตั้งในส่วนของโครงผานให้ใหม่นะครับเพราะว่าแรกเดิมมาเรามาตั้งนะครับก็คร่าวๆนะที่ตั้งก็ประมาณนี้นะครับแต่ยังไม่ได้ไปลองไถดูนะครับในส่วนใบด้านหน้าก็จะปรับปรุงให้เพิ่มนะครับก็จะมีเหล็กเพลา3หุนนะครับ ใต้ใบผานนะครับแล้วก็เชื่อมติดฝั่งที่เป็นเหล็กของใบดันนะครับไม่ใช่ใบมีดด้านหน้าเนาะก็จะเชื่อมแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะไปทดลองให้ดู ดันให้ดูว่า แต่งใบดันหน้าแล้วมันจะม้วนดีไหมมันจะเบารถไหมนะครับสำหรับการดันนะครับการแต่งใบดันหน้าผมว่าเหมาะสำหรับมือใหม่นะเวลาเราปรับ control อะไรมันง่ายครับ มันจะไม่ได้กินดินลึก นะครับแล้วก็รถก็เบาแรงก็เบานะครับสำหรับตัวคาดของเราก็เดี๋ยว ไปไถแล้วก็ถ่ายรีวิวให้ดูครับ ตัวคาดก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่นะครับก็ต่อมาก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาในส่วนของใบดันหน้าที่คุณพ่อแจ้งว่าอยากจะปรับปรุงนะครับทีมงานก็จัดให้นะครับตัวนี้ก็จะปรับปรุงก็คือ วางเหล็กเพลานะครับนี่ขนาด3หุนใต้ใบมีดครับแล้วก็ ใครจะทำตามก็ทำได้นะครับใครจะทำตามก็ทำได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรเนี่ย ตัวสกีนะครับตัวสกีรองใบมีดนะครับก็จะมีแหวนอยู่3ตัวเห็นไหมครับแหวนอยู่3ตัวให้เราถอดตัวสกีออกก่อน แล้วก็เอาแหวนออกตัวหนึ่งก็พอนะครับแหวนออกตัวหนึ่งก็พอนะครับมันจะพอดีเลยระหว่างเราที่เราวางเหล็กเพลา3นิ้วนะครับใต้3หุนนะครับ3หุนใต้ใบมีดนะครับเดี๋ยวผมแต่งให้ดูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ key point อีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าไม่ควรลืมก็คือ แหวนตัวนี้ครับแหวนตัวนี้นะครับแหวนตัวนี้ อย่าทิ้งเด็ดขาดนะครับถ้าเป็นรถใหม่แหวนตัวนี้อย่าเอาไปทิ้งเด็ดขาดหรืออย่าให้หายเด็ดขาดแหวนตัวนี้ให้รองข้างบนแบบนี้ครับนี่ ให้รองข้างบนแบบนี้แล้วก็ใส่สลักแบบนี้นะครับอย่าเอาแหวนไปรองข้างล่างนะครับ เอาแหวนไปรองข้างล่างนะ บางทีมันก็รองได้ครับบางทีก็รองได้แต่ว่าต้องเหลือให้เหลือด้านบนอยู่ตัวหนึ่งนะครับให้เหลือด้านบนอยู่ตัวหนึ่ง เพื่ออะไรเพื่อว่าไม่ให้มันกินตัวเสื้อตัวนี้ครับเห็นไหมนี่รอยมันกินนะครับคุณพ่อก็ใส่แหวนข้างล่างทั้งหมดเลยนะครับไม่เหลือแหวนข้างบนเลยเวลาดันเวลาอะไรเนี่ยไอตัวรอยเชื่อมเนี่ยครับเห็นไหมครับรอยเชื่อมมันจะไปกินเสื้อเนี่ย นี่ครับรอยเชื่อมตัวนี้มันจะไปกินเสื้อเห็นไหมครับมันสึกไปเล็กน้อยแล้วเนี่ย ให้เราใช้แหวนนะครับวางข้างบนแบบนี้แบบนี้ครับนี่ห้ามถอดออกหายนะเนี่ยสองฝั่งนะครับสำหรับรถใหม่ก็ไปดูแลกันดีๆนะครับวันนี้ก็จะใช้งานได้ยาวนานขึ้นสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาแก้ไขแล้วก็วันนี้ผมจะไปลองตัวคาดที่เราติดเพิ่มให้กับคุณพ่อแล้วก็ที่ ใบด้านหน้านะครับว่ามันจะแตกต่างยังไงดีเทลยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันคลิปเต็มคลิปนี้ครับก็เริ่มลงมือแล้วครับสำหรับการแต่งใบด้านหน้านะครับก็เราจะคลายน็อตนะครับใครอยากจะทำตามก็ทำได้นะครับใครอยากจะทำตามก็ทำได้เดี๋ยวถ้าไม่เห็นภาพว่าดันแล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ผมพาคุณพ่อไปลองแน่นอนครับ นี่ครับคลายน็อตฝั่งนี้ออกทั้งหมดเลยนะครับคลายออกอย่าไม่ต้องถอดใบมีดออกนะคลายออกจากนั้นก็ใช้เหล็กเพลาขนาด3หุนครับ วางด้านใต้ใบมีดเนี่ยครับอย่างนี้นะครับแล้วก็เชื่อมไม่ได้เชื่อมฝั่งทางใบมีดนะให้เชื่อมฝั่งทางที่เป็น แท่นของใบดันนะครับนี่เชื่อมฝั่งนี้ครับเชื่อมทั้งแนวเลยนะครับหรือบางท่านอาจจะวางเป็นข้ออ้อยเป็นแบบเป็นช่วงวางเหล็กเพลาเป็นช่วงเป็นช่วงก็ได้นะครับแต่ของผมก็คือผมว่าผมวางทั้งแนวเลยมันจะแข็งแรงดีครับเวลาดันมันจะมาโดนเหล็กเพลามันก็จะไปทั้งหมดนะครับ มันจะไม่ยุบตัวนะครับนี่ ก็วางนี้นะครับแล้วก็ตัว stopper หรือตัวสกีเนาะสกีก็จะมีแหวนอยู่3ตัวแบบนี้ครับนี่ทั้งคู่เลย ให้เราเอาแหวนออกตัวหนึ่งนะครับไม่ใช่แหวนตัวนี้นะไม่ใช่แหวนรองน็อตตัวนี้นะแหวนรองน็อตตั้งหากก็ใส่เหมือนเดิมแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นแหวนรองสกีนะครับให้เอาออก ฝั่งละตัวนะครับให้เหลือ2ตัวแล้วก็ใส่เดิมใส่ที่คืนที่เดิมคืนครับ แล้วก็ขันน็อตล็อกให้อยู่ในแนวเดิมครับ ก็ประมาณนี้ครับ จากนั้นเราก็จะขันน็อตล็อก แล้วก็ ใส่สกี คืนตำแหน่งเดิมก็พ่นสีพ่นอะไรให้เรียบร้อยเก็บสีให้ด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าไม่เก็บสีมันจะอาจมีสนิมขึ้นนะครับแล้วก็เหล็กเพลาอาจจะหลุดออกได้นะครับ ก็แนะนำว่า ถ้าถอด รถใหม่มันก็จะง่ายครับเพราะน็อตยังไม่ขึ้นสนิมแต่ถ้ารถน็อตรุ่นรถเก่า ก็น่าจะได้ตัดน็อตทิ้งนะครับ ตัดน็อตทิ้งแล้วก็เปลี่ยนน็อตใหม่นะครับหรือบางท่านไม่ตัดก็ฝืนขันให้ออกนะครับ ครับแต่งแล้วมันจะเบารถ นะครับถามว่าทำไมผมถึงรู้ว่ามันเบารถผมแต่งมาก่อนแล้วแล้วก็ใช้มาก่อนแล้วนะครับรถผมก็ L50 เป็นรถตัวอย่างจากโรงงานเรานะครับ L50 เหมือนรถคุณพ่อนี่แหละนะครับใบดันอะไรก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับ แต่งแล้วมันจะดันง่ายนะก็ดันแล้วกำลังรถเราจะเหลือนะครับดินก็จะม้วนไปข้างหน้าครับ ก็ ดันดินได้ดีนะครับ ก็คือ พื้นที่นะครับแปลงนานะครับโอ้เสียงท่อลั่นมากเลยครับ นี่ก็นะครับเป็นการ จัดส่งคาดแล้วก็ทดลองในส่วนของคาดติดผานพวนนะครับอู่ช่างเอ็มครับ วันนี้ก็จัดส่งลูกค้า3ท่านครับ ตัวนี้ก็คือไถเลยนะไม่ได้ไถรอบแรกนะครับ ไถแบบว่าจะวางคาดเอาเลยครับปกติแล้วไถวางคาด มันต้องไถรอบแรกก่อนก็คือเพื่อจะให้ พวกหญ้าพวกอะไรเนี่ยก็คือดินให้ดินมันพองตัวก่อนง่ายๆนะครับให้ดินมันฟูก่อนนะครับแล้วค่อยมาไถวางคาดนะครับแต่ถ้าหญ้าไม่เยอะหญ้าพวกหญ้าหวายหญ้าอะไรไม่เยอะเราก็สามารถไถวางคาดได้เลยนะครับตัวนี้ก็ปรับแต่งในส่วนของ ผานให้กับคุณพ่อด้วยเพราะว่าเป็นรถใหม่คุณพ่อก็ไม่ค่อยชำนาญในส่วนของการตั้งผานนะครับ วันนี้ก็เรามาติดตั้งคาดให้แล้วก็แต่งใบด้านหน้านะครับเดี๋ยวจะทดลองให้ดูทั้งคู่ว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือไถไม่ได้วางคาด นะครับไถไม่ได้วางคาดก่อนให้ดูแนวของผาน คราวนี้ช่างเขาจะลงคาดแล้วคราวนี้ครับ ก้อนไถมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับไม่ได้วางคาดเวลาวางคาดก็ดึงลงแบบนี้ครับ นี่ก็วางคาดได้เลยครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากอู่ช่างเอ็มครับซึ่งงานเนี่ยเราดามด้านบนดามด้านล่างให้ด้วยนะครับ เป็นเหล็กรางหน้า3นิ้วนะครับความชัดเจนของทางอู่ก็คือลงคลิปลงภาพให้ดูตลอดครับว่างานประกอบงานเชื่อมเป็นยังไงนะครับ ลูกค้าที่สั่งซื้อไปนะครับ ไว้วางใจได้เลยครับตัวนี้ก็มีทั้งฟางข้าวด้วยนะเนี่ยครับ ก็ปรับผานให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็ลูกค้าปกติใช้เป็นผาน6ตอนที่ลูกค้าสั่งเนี่ยผานเป็นผาน6นะครับแต่ว่า ให้ช่างเขามาเปลี่ยนช่างศูนย์เขามาเปลี่ยนเป็นผาน5ให้นะครับก็คือเปลี่ยนเฉพาะคก ตรงกลางผานครับผาน5ผาน6ติดตั้งกันได้เลยไม่มีปัญหาอะไรครับเนี่ยอย่างเนี้ยลูกค้าสั่งตอนแรกเป็นผาน6นะครับ คราวนี้มาเปลี่ยนเป็นผาน5ก็ติดตั้งได้เลยครับ การไถแบบวางคาดครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายใกล้ๆให้ดูครับ สำหรับตัว คาดเราก็ทำ center ให้ตามตัวรถครับ น้ำหนักนะครับอยู่ที่50กิโลครับซึ่งไม่ได้หนักเกินที่ตัวรถเขารับได้ครับ ลูกค้าที่สั่งซื้อมาช่วงหลังๆนะครับบางท่านผมก็ไม่ได้รับนะครับเพราะว่างานที่โรงงานเยอะมากครับ ผมก็ทำไม่ทันนะครับผมก็เคยลงคลิปบอกแล้วครับว่า ถ้าใครจะสั่งซื้อให้ วางแผนสั่งซื้อล่วงหน้าไว้ก่อนอันนี้นาไม่ได้ไถรอบแรกนะครับ ไม่ได้ไถฮุดเนาะ ไม่ได้ไถฮุดรอบแรกนะครับไถวางคาดเอาเลยครับรอบสองลูกค้ามาวางคาดอีกแน่นอนครับเนียนสวยกว่านี้แน่นอนครับ อันนี้คือรอบแรก คาดของเรามันจะไม่ได้กดลงหาพื้นแบบว่ากดเลยนะก็คือมันจะถ้าวางกับพื้นเนี่ยมันจะลอยๆขึ้นจากพื้นหน่อยแต่เมื่อไหร่เราไถลงหาดินนะครับคาดมันจะกดลง เพิ่มลงไปอีกนะครับก็คือตัวนี้เราจะตั้งขามันไม่ให้มันดึงรถไม่ให้มันต้านรถ โครงสร้างก็แข็งแรงแน่นหนาครับ ซึ่งเหล็กก็เป็นเหล็กรางหน้า3นิ้วซึ่งเราซับบนซับล่างตัวบูทก็ใหญ่ งานเชื่อม CO2 ทั้งระบบครับ อันนี้ฟางข้าวเนี่ยฟางเนี่ยตอนนี้เขารณรงค์ไม่ให้เผาด้วยนะครับ ให้ดูงานกด นะครับ อู่ช่างเอ็มอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ ก็ตอนนี้ทดลองคาดก่อนเดี๋ยวเราจะทดลองใบดันให้ดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคุณพ่อ ให้ทีมงานแต่งใบดันเพิ่มนะครับ ประมาณนี้ครับ บรรยากาศตอนนี้ฝนกำลังลงใหม่ครับ ชาวนาก็เริ่มที่จะเริ่มไถรอบแรกกันแล้วครับ ไถรอบแรกเราสามารถที่จะลงคาดได้เลยนะแต่ว่าผมแนะนำก่อนว่ามันจะไม่แตกดีนะครับมันจะแตกประมาณนี้แหละถ้าลงคาดรอบแรกเพราะว่าก้อน หญ้าก้อนดินมันแข็งอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่เรามาไถวางคาดรอบสองเนี่ยผมรับประกันเลยพื้นที่ตรงนี้สวยมาก แล้วก็การตั้งผาเนี่ยก็คือเราตั้งตาม ความชำนาญของช่างครับไม่ดันรถครับตัวนี้ นี่กดไปแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามา ทดลองใบดันหน้าครับ ใบดันหน้านะครับที่เราแต่งเพิ่มเดี๋ยวมาดูว่ามันจะม้วนดีไหมครับ สำหรับตัวนี้ก็ไถสดๆเลยนะครับไม่ต้อง ดันสดๆเลยไม่ต้องไถครับ ลองไหมครับ เดี๋ยวให้ทีมงานเขา ดันให้ดูครับ ก็จะทำให้รถเบานะครับรถเบาควบคุมไฮดรอลิกง่ายครับการแต่งใบดัน ก็แต่งตามคลิปที่ผมลงให้ดูเลยนะครับใช้เหล็กเพลาขนาด3 หุนรองใต้ใบมีดครับ เวลาดันมันจะม้วนดินครับ ตัวคาดก็จะเป็นแบบนี้ครับเนี่ย ย้อนแสงไหม ฮะ นี่แหละครับเดี๋ยวให้ดูองศาพอแล้ว เดี๋ยวให้ดูองศานี่ก็คือใบมีดที่เราแต่งก็คือรองเหล็กเพลาข้างหน้าเห็นไหมครับเนี่ย รองเหล็กเพลาใต้ใบมีดครับประมาณนี้เลยแล้วก็ขันน็อตไว้รูเดิมครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณทุกการรับชมครับขอบคุณทุกการกดติดตามครับก็ฝากเอาไว้ด้วยครับอู่เอ็ม ส.เจริญการช่างอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามขอบคุณครับ